สวัสดีครับช่างเป็นร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะครับ Gen ที่ สี่ นะครับ โมเดลหลังเครื่องจะเป็น เอ สองสองสามสอง นะครับ เครื่องนี้นะครับมาในอาการประจำรุ่นเลยอาการทั่วไปนะครับ ก็คือในส่วนของตัว ชาร์จไม่เข้านะครับ พอร์ตชาร์จเสีย พอร์ตชาร์จมีปัญหาหรือโดนความชื้นนะครับก็อันนี้เป็น ในส่วนของตัวหน้าตาพอร์ตชาร์จนะครับ ที่ทำการเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็ จะมีรอยนะครับ สังเกตจะเป็นเงาๆนะครับ อันนี้คือ เกิดจากการเสื่อมสภาพนะครับ ที่เราถอดเสียบเข้าบ่อยๆ หรือว่าบางทีใช้สายที่ไม่ได้คุณภาพ นะครับ จะทำให้ตัวพอร์ตชาร์จเนี่ยมันเสียได้นะครับผมก็ตอนนี้ เปลี่ยนจบใช้งานเรียบร้อยเดี๋ยวผม test ชาร์จให้ดูนะครับ อ่าเครื่องก็ชาร์จเข้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มี iPad นะครับอาการชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดสามารถส่งให้ Smile ไอ ที Service ดูแลให้ได้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วย ตอนนี้มี สิบ สาขาแล้ว ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป็นขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ